You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูง่ายๆ ข้าวต้มเครื่องหมูสับค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีข้าวเจ้าหมูสับพริกไทย ต้นหอมผักชีคนอร์นะคะ ล้างข้าวให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาต้มให้จนเปื่อยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ข้าวจนเม็ดแตกนะคะ เละเลยนะคะ แล้วเราก็นำหมูสับมาหมักนะคะ ใส่พริกไทย ซอสปรุงรส แล้วก็ซอสหอยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมผักชี พอข้าวสุกแล้วก็ใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครอยากใส่ไข่ก็เอาไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตักข้าวต้มร้อนๆเทราดลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มเครื่องหมูสับ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's